สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับวันนี้วันจันทร์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2564 เวลา 4 ทุ่ม 14 นาทีดูสิครับ บริษัท Do Do Global บอกว่าใครก็ตามที่สมัครนะครับทำงานด้วยเงิน 10,000 บาทไปจนถึง 1 ล้านบาทเนี่ย ก็คือหลักพันจะอยู่ที่ V1 หลักหมื่นอยู่ที่ V2 หลัก 50,000 V3 หลัก 200,000 V4 หลัก 500,000 V5 และหลักล้านก็คือ V6 ของผมนี่ก็อยู่หลัก V2 เนาะก็คือว่าหลักหมื่นตั้งแต่หลักหมื่นขึ้นไปเขาให้ พิมพ์รหัส ID และ พิมพ์ยอดการทำงาน 60 งานคุณจะรับเงินวันแรก 40 วันที่ 2 60 วันที่ 3 100 รวมเป็น 200 บาทให้แจ้งเข้าไปในนี้เลยนะครับ 985 ลองดูว่าคนนะทำเยอะขนาดไหน อันนี้ผมไม่รูดข้างบนแล้วนะข้างบนเคยดูมาละเห็นไหมครับ เนี่ยรหัสนี้เห็นไหมครับดูเงิน รหัสนี้ขอรับรางวัล40 บาทเนี่ยครับดูสิ เห็นไหม 90,000 ก็มีเห็นไหมครับ รหัสนี้ล่ะ 60,000 ก็มี คือ ก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับก็จะแจ้งรหัสอย่างเงี้ยครับแจ้งรหัสกันมาอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ ซึ่ง 13,000เราจะมาดูตรงนี้เลย 42,000 24,000 5,500 52,000นะครับ 11,613 เนาะ 16,667 26,000 ก็มี นะครับ 26,000 รายได้เราเห็นเลย 26,000 นี่คือ945 ต่อวัน ก็คือรวมทีมงานด้วย 29,000 ก็มีนะครับ 29,000 ก็ 1,052 แล้ว ก็หลากหลายมากเยอะมากดูสิ เนี่ยครับ 23,000 10,000 21,000 36,000 35,000 11,000 1,000 17,000 28,000 6,700 10,000 58,000 6,000 อันนี้เท่าไหร่เนี่ย 12,000 เยอะครับเป็น900อ่ะ ถูกไหม 87,000 ก็มี อันนี้เท่าไหร่ 56,000 56,000 11,000 5,100 1,300 26,000 26,000 11,000เนี่ยครับเป็นกี่คนนะ900อ่ะ คุณลองนึกดูอ่ะหมื่นเห็นไหม 24,000 900ตีว่าเหลือครึ่งหนึ่ง400อ่ะส่งกันมาดูดิ24,000มี400คนน่ะแต่เขาจะส่งมาอย่างละ2ภาพเนาะ 11,000 28,000 10,000 83,000 54,000เนี่ย 83,000จริงๆดูสิครับ 83,000 เยอะอ่ะ นับไม่หมดหรอก เนี่ยอย่างเงี้ยหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนแสนห้าสี่หมื่น แสนแสน54,000เนาะ ดูครับ Do Do Global เป็นบริษัทที่ใน คลิป MV อ่ะเขาทำแบบในแพลตฟอร์มของเขาที่ทำงานอ่ะมีทั้งโอ้โหภาษาจีนอย่างเงี้ยภาษามาเลเซีย อินโดนีเซียสิงคโปร์เพียบเลยครับ ภาษาจีนเขาไม่ได้ทำให้เฉพาะคนไทยนะครับ เนี่ยก็ 13,000 เห็นไหม เขาไม่ได้ทำแค่คนไทยทำนะครับแพลตฟอร์มนี้เป็นแพลตฟอร์มระดับโลกอันนี้ก็ 14,000 นะครับ เนี่ย มันเป็นแพลตฟอร์มระดับโลกอะครับ เนาะ 16,000ดูดิเห็นไหม 16,000 20,000 โอ้ย 15,000เนี่ยครับ ลงเงินแค่10,000เดียวครับผ่านไป4เดือนแตะล้าน เงินที่เราเห็นหลักแสนเขาก็ลงกันแค่10,000เดียวเท่านั้นเองนะครับ เนี่ย 57,000ดูเงินดีดสิ เห็นไหม คุณว่ากี่คนแล้วเนี่ยที่ผมปัดมาเนี่ย ที่ผมปัดมาเนี่ยกี่คนละเนี่ย 12,000เห็นไหม 52,000 หมื่น โอ้ยเพียบเพียบเลย 10,000 กดหยุดอ่านเอง1 2 3 1 2 3เห็นไหม VIP 2ถึง VIP 6เนี่ยจะได้รับรางวัลอย่างเงี้ย 10,000 บาท 12,000 16,000 2,000 14,000 17,000 16,000 21,000 19,000เนี่ย 19,000 โอ้โห จะบอกว่า เมื่อกี้เราเห็นใช่ไหมเป็น900ข้อความอ่ะ คุณดูคนทำสิ ประเทศไทยทำกันแล้ว2ล้านคน นึกสภาพ 2ล้านคนนี่ 69,000 ไม่ใช่น้อยๆเลยครับ ทำเป็น2ล้านคนครับ 32,000 11,000 11,000 38,000 เห็นไหมครับ เนี่ย จากหมื่นเดียวอ่ะมันดีดมาขนาดนี้เลยอ่ะ แล้วข้างล่างเนี่ยถ้ารายได้เท่าไหร่อ่ะ นั่นคือยอดเงินที่เขาเรียกว่า มันคือเงินเดือนเขาเลยครับ ยอดเงินคือเงินเดือน ยอดเงินเท่าไหร่นั่นก็คือเงินเดือนเลย คุณลองนึกดูสิ โอเค ไม่หมดอะเนาะ เนี่ยตลาดมันจะมีอยู่6ตลาด 1 2 3 4 5 6 ตลาดหลักร้อยถึงหลักพัน ตลาดหลักหมื่นก็ด้านขวาที่เป็นภาพสี แล้วก็ตลาด 50,000 ตรงกลาง 200,000 ด้านตรงกลางขวา มุมซ้ายล่าง 500,000 มุมขวาล่าง 1 ล้าน ก็แบ่งเป็น6ตลาด VIP เลยเห็นไหมครับ ง่ายๆอย่างนี้เลย เนาะ คือจริงๆเยอะมากนะเนี่ยเท่าไหร่เนี่ย คุณดูดิ 20,000 เงี้ย เนี่ยเท่าไหร่ล่ะเนี่ย 53,000 เนี่ย เห็นไหม เห็นไหม เนี่ยอันนี้เท่าไหร่ 380,000 เจ้าจอร์จทำมาประมาณ3เดือนน่ะ เหมือนของเมืองนอกเลยเนี่ย start shopping stop shopping นะครับ คือไม่มีภาษาไทยเท่าไหร่ อ่ะ ก็มีภาษาไทยสั่งซื้อในความคืบหน้า สั่งซื้อในความคืบหน้าก็โอเค แต่ 300,000 เนี่ยได้โห ได้วันละ 17,000 อะรายได้ สุดๆอะ กด 60 งาน โอเคนะ ก็ผมให้ดูคร่าวๆเนาะ 54,000 อย่างเงี้ยครับ มันไม่ซ้ำเลยนะคุณเนี่ย ผมเปิดให้ดูกี่นาทีผมไม่ได้นับนะ คือนี่เท่าไหร่เนี่ย 12,000 เยอะมากอะ 11,000 11,000 โอ้ย 12,000 โอ้ย ทั้งนั้นเลยเนี่ย หลักหมื่น หลักหมื่น 56,000 เนี่ยนะครับ 11,000 11,000 55,000 12,000 เนาะ 50,000 7,000 90,000 แสนมีหมด มีหมด มีหมด โอเคเนาะ คือ นี่ก็58,000เต็มไปหมดอะครับ ผมเปิดมานี่ยังแบบ เนี่ย อย่างคนเนี้ยเห็นไหม 107,100 นึกสภาพ ถอนตังอะ โอ้โห 28,000 แต่ละคนลง โอ้โอ้โอ้เยอะมาก เยอะมาก โอ้โอ้โอ้เอา59,000เอา59,000ครับ นี่เท่าไหร่ 31,000เนี่ย ยอดเงินน่ะ คุณดูดิ แล้วรายได้อ่ะ วันละ 1,017 บาทอ่ะ 176อ่ะ โอ้โห ว้าวว้าวว้าวสุดยอดครับ สุดยอดมากๆครับ โอเค ผมให้ดูคร่าวๆอย่างเงี้ยเนาะ คือแบบว่ามัน เนี่ย 90,000 อย่างเงี้ย เยอะอะ แต่ละคนเนี่ย ก็ แต่ละคนเยอะมากนะครับ ผมก็จะออกก่อน ปึ้ง นะครับ แล้วก็เนี่ยเขาก็จะบอกขอรางวัล ขอรางวัลนะครับ ขอรางวัล อันนี้ก็ล้างเครื่องไปด้วย คือทุกคนน่ะจะขอรางวัลพิมพ์ ID ไปเนาะ เดี๋ยวผมจะพิมพ์ ID ของผมนะครับ แล้วผมก็จะขอรางวัลวันแรก 40 บาทเนาะ ซึ่ง ผมจะรูดให้ดูนิดนึง รูดหมดไม่ไหวเนาะ มันประมาณ 900 ข้อความครับ มันยาว รูดไม่หมดสักทีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการล้างเครื่องไปในตัว เพราะว่าเราอัดวิดีโอเยอะเนาะ เดี๋ยวผมก็จะพิมพ์รหัสของผมนะ เห็นหรือยังว่ามีคนทำเยอะ นะครับ 10 กว่านาที ไม่หมดเลย ทีนี้ผมจะบอกว่า ID นี้ขอรับรางวัล 40 บาท กิจกรรมวันแรกเนี่ยเขาก็จะบอก ID นี้ขอรับ แชร์ติดต่อกันรับรีบเข้า คือ ใครลงหลักหมื่นบาทนะครับ ก็ได้เงินเดือนละหมื่นเลย แล้วเขาก็ให้บอกว่า ID นี้ขอรับรางวัล 40 บาท กิจกรรมวันแรกอะไรอย่างเงี้ยครับ ID นี้รับรางวัล 40 กิจกรรมวันแรก แล้วก็โพสต์ลงไป ดังนั้นผมก็จะ ออกตัวนี้ แล้วก็มาเข้าไอตัวเนี่ยครับ ลูกค้า 8 อยู่ไหน ลูกค้า 8 อยู่ไหน นี่ไง ผมก็จะเข้ามาเลย ก็จะบอกว่า ID นะครับ ผมจะพิมพ์คำว่า ID 13 59 308 13 5 9 13 5 9 308บอกว่า ขอรับ 40 บาทกิจกรรมวันแรกเนาะ ขอรับ 40 บาท กิจกรรมวันแรก ครับ กด 60 งาน นะครับ ผมจะใส่ตัวนี้เข้าไปก่อน 1 2 พลึบ ผมได้เท่าไหร่อ่ะเรามาดู 656.41 คอมมิชชั่น 656.41 บาท เนาะ แล้วก็มากด 60 งาน กด 60 งาน แล้วก็ ยอดเงินรวม 18255.33 เนาะ 18255.33 18255.33 อันนี้เขาพิมพ์ว่าอะไรนะ ยอดเงิน อ่ะ โอเค ยอดเงินนี่ก็คือเงินเดือนนะครับ ยอดเงิน เนาะ ผมบอกเลย ID นี้ขอรับ 40 บาทกิจกรรมวันแรกครับ คอมมิชชั่น 656 บาท 41 สตางค์ ผมทำงานวันนี้ผมได้วันละ 650 แล้ว กดงานคือ 60 งาน ยอดเงินคือ 18,200 นะครับ 55 บาท 18,255.33 บาท แล้วเราก็รีบส่งรูปเราเข้าไปด้านใต้อีกรอบนึง เนี่ยครับ โอเค โอ้โห มันจะส่งอะไรกันไวขนาดนั้นนะครับ แทบจะไม่ทันเลย พิมพ์ช้านิดเดียว โอ้โห มากดแทรกเลย ไม่เป็นไรครับ